ร้อยปลาคอลงบานนี่
ตาแซ่บเนาะ
ลงหน่อยนึง
ใส่หยังแน่ละเบิด
โอ้ยใส่ข่าใส่ขิงใส่เกลือ ที่สำคัญขาดบ่ได้ที่ใส่ละ ปลาล่ามาเลีย ขาดบ่ได้ครับปลาล่ามาเลีย
โอ้มันใกล้สิได้กินแล้วบ่เบิด
โอ้ยใส่แล้วใส่แล้วน้ำกำลังเดือด
เจ้าใส่อีหยังแน่ล่ะมันคือคนดีแท้
ใส่พริกใส่ธรรมดาแต่ของพิเศษที่สุดคือ
ใส่อีหยังล่ะ
ใส่ปลาล่ามาเลียเห็นบ่นี่สินค้าโอท็อปบ้านท่าคันทอง
โอ
ต้องปลาล่ามาเลียแซ่บ
้ เท่านั้นแซ่บอีหลี
ตอนนั้น ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เออ ปลาร้ามาเลียนี่
ปลาล่ามาเลียนี่
โอ้โห
เบิ่งเด้อพี่น้อง
สุดยอดใส่เบิ่งดู
ยอดคักๆแซ่บ โอ้ย
เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องมึงต้มปลา
เอาต้มปลาบัดนี่ข่าขิงเต็มเลย
จัดไป
ตัว
อ้าว เป็นจังไดล่ะบาดที่เนี่ย
สีมังกรบัน อร่อยแซ่บ
สุดยอดเลยบ่
สุดยอดเลย
เฮ้ยอาหารเที่ยงคือสิคักแท้บาดนี้
นัว นัวขนาดปลาล่ามาเลียนี่สุดยอด
ใส่ต้มส้มก็แซ่บ
แซ่บ
ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บเดี๋ยวตำบักหุ่งโซในเด้อเจ้าเด้อ
ใส่ยังกะแซ่บ สีอีกบาทบัดเนาะ
อย่าซีมคักมันสิเบิดก่อนหมู่
เบิดในหม้อนี่ล่ะ <laughs> คักหลายมาเด้อพี่น้อง หนาวใส่เด้อก่อน ออกเบิ่มเลย้
โอ ย
เอ้ย
เป็นตาแซ่บแท้เบิด
มีหอดหอมบาน
ตาแซ่บคัก
หิวเขา คือสีเสียบ
เจ้าคือใส่ซ้อนพิเศษแท้เบิด
โอ้ ย นั่นเดี๋ยวมาคัก เขาจำทำยังไง ก็ มาส่งคำยังไง จำลงไปน้ำตะเพียดสด ครับ
ข่อยอ่อนซ้อนตาซ้อนใหญ่นี่ล่ะ
ใส่มันครับใส่ ไม่ดีครับ มันใส่ สุดยอดถ้ามุเจ้าอยากกินแซ่บๆแบบนี้ ไอ้มานี่มาบั่นท่าคันทอง มาทงนาของมาเลีย มีของกินของ แซ่บของอยากทุกอย่างต้มปูต้มปลาผักไม้ใส่เคียมีบัด
สู่อย่างเลย
มีสุยาง สำคัญมีหอดปลาแดก สุดยอด ใส่แดนอย่าลืมเด้อ มาบ้านท่าคันทองบ้านพี่มาเลียสุดยอดของกินของแซ่บของนัว มีอยู่นี่ล้มอยู่นี่เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ทุกอย่างเยี่ยม